นี่นะคะ เตรียมไปงานแต่งส่วนฉันจะไปสอบนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยตามไปตอนเย็นๆ หลังสอบเสร็จ ดูมันจะไปนั่งขับรถแทนเลยเหรอลูก เมื่อกี้ขับรถแทนเราขนเต็นท์ไปด้วยนะคะ พอดีวันนี้มีแขกมาร่วมหลายคน เออ Me see you later โอเค See you later โอเค See you later โอเค <laughs> Alright baby, I'll see you later yeah? See you later. อันนี้เป็นกลุ่มที่เขาสอบตอนเช้าเพื่อนๆนะคะ เขาจะมีหลายกลุ่มด้วยกัน เดี๋ยวฉันตามเชฟทอมไป หลังจากสอบเสร็จนะจะมีสอบเช้าแล้วก็ตอนบ่ายนะคะ เดี๋ยวฉันจะไปนั่งในห้องสมุดดีกว่า เวลาเหลือเฟือนะ นะคะ นี่คือหมอนวดนักกีฬาทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งฝั่งนี้ เพราะว่าเขาสอบที่ตึก สอบที่ตึกนู้นกัน ของแชมป์เหลืออีกสองชั่วโมงวันนี้ออกมาเร็วมากท่านผู้ชม ดูสิคะสภาพวันนี้ของการมาสอบนะ เพราะว่าหน้าเขาก็ไม่ให้แต่งนะคะ ครั้งที่แล้วที่เอ่อ mock exam อ่ะเพื่อนๆขนาดตัดหน้ามาเนี่ยนะคะ เขาก็หักคะแนนนะคะ คือแปลกเนาะเออ อย่างว่านะคะ ก็ต้องตามกฎของที่นี่tick tick tick พอสรุปแล้วเวลาจบไปไปทำงานไป ใครมานั่งมาสนอะไรแบบนี้นะโอ้นะคะชำชดค่ะตัดก็ตัดไปนะคะ อืม เพราะว่าจะให้มานั่งเขาต้องให้รวบตึงอะไรแบบเนี้ยเพื่อนๆนะ แต่ว่าเรารู้แล้วสุดท้ายคือเวลาไปทำงานจริงอ่ะมันคนละ feel มันคนละอย่างนะคะ ในฐานะคนที่มีประสบการณ์ทำงานนวดมาก่อนนะ ก็ถือว่าอีกเป็นอีกหนึ่ง step นะคะ แค่ติ๊กติ๊กติ๊กไปเท่านั้นนะ ตอนเช้าเนี่ยก็จะมีสอบ anatomy นะคะ เพื่อนๆก็คือเอา เอ่อ ผ้ามาเองอะไรมาเองเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะที่รักจ๋าอันนี้ก็กล่องเอามาไว้ใส่นะคะ ของ belonging นะคะ ต่างๆ แล้วเดี๋ยวต้องไปงานแต่งอีก โอ้ยนะคะ เสร็จเราต้องไปงาน อ่ะ เดี๋ยวจะทบทวนหน่อย เพราะว่าต้อง bring laptop มาเองหรือว่า any devices นะคะ เพราะว่าสอบเนี่ย เขาไม่ได้สอบเป็นกระดาษ เขาสอบเป็นเอ่อ computer random นะคะ questions ของ iText แต่ว่าเราไม่รู้ไง mock mock exam อะนะ หรือว่าทดลองสอบก่อนน่ะ เมื่อประมาณ สอง อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยได้อยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ฉันก็มีกังวลว่าสอบจริงเนี่ย เรากลัวจะเจอกับคำถามที่ที่เราไม่ได้อ่านมาแล้ว แล้วจำไม่ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าไม่เป็นไร ถ้าสอบไม่ผ่านดิฉันก็สอบใหม่แค่นั้นจ่ายตังค์นะคะ เพราะว่าไม่ได้คิดอะไร ชีวิตชิวๆเธอจ๋า แล้วก็อะไรอีกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูสิ รักฉัน ใส่แมส ดูดิ สดมากนะ ถ้าเป็นหมอนวดไทยนะ จะต้องตัดเต็มหน้าแบบ อือหือ ปุ๊บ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  อะไรแบบเนี้ย แต่หมอนวดสปอร์ตเขาไม่ แต่งหน้า เดี๋ยวจะทบทวนนะคะ ทบทวน ฉันมาถึงเร็วมากเพื่อนๆ บอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องข้ามไปตึกนู้น นี่ก็มาห้องสมุดก่อน ในมุมมุมหนึ่งยามราตรีผีเสื้อปีกสวย ลอยบินเต็มหมู่ โอเค เอาสายชาร์จมาด้วย
Seven hours later.
Where's Daddy, Yogi? Where's your daddy? Where's your daddy?
To E four.
Oh, James, you're so delicate. He's so bloody
To E four.
Oh, James, you're so delicate. He's so bloody
Alright, go on.
Small one?
Yeah. <laughs> He's getting bigger.
What is a big one? <laughs>
<laughs>
Yeah? I hope it's a nice one.
He is very friendly.
Yeah?
Yeah.
I'm going to West Ealing.
Yes, please.
Yeah?
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ สอบเสร็จเรียบร้อยสอบผ่านแล้วนะคะตบมือค่ะ แล้วก็เอ่องานแต่งเสร็จเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็รู้สึกว่าโล่งอกนะคะ ก่อนอื่นก่อนใดเนี่ยเพื่อนๆนะคะ ก็เดี๋ยวไว้แชมจะสรุปโดยรวมนะคะ กับการเรียนนวด sport massage สำหรับใครที่ถามมาเกี่ยวกับนวดกีฬาเลเวลสามเนี่ยถือว่าเป็นเลเวลเบื้องต้นนะคะ เขาก็มีถึงเลเวลห้าเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ บางท่านเนี่ยบอกว่าอุ้ยง่ายจะตาย ร้านนวดเขาส่งคนไทยไปเรียนกันเยอะแยะ คุณขาโอเค บางคนที่เรียนง่ายอะว่าไปอย่างนะคะ แต่ว่าสำหรับแชมเนี่ยคือตรงที่ยากเนี่ยมันคือวิชา Anatomy นะคะ เพื่อนๆค่ะ Anatomy คือการเรียนนวดสปอร์ตสิ่งที่สำคัญคือการเข้าใจระบบต่างๆของร่างกายนะคะ ไม่ใช่สักแต่ว่านวดนวดนวดบีบบีบนวดนวดไม่ใช่อย่างนั้นเพื่อนๆนะคะ บางท่านนะที่เรียนแล้วเนี่ยคุณอาจจะรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการเรียนเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจเพื่อนๆก็ต้องนะคะศึกษาจำให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะ insertion นะคะแล้วก็แดแล้วก็กล้ามเนื้อต่างๆ function action ต่างๆ ของกล้ามเนื้อแต่ละมัดเนี่ยนะทำอะไรบ้างนะคะ adduction abduction นะคะ rotation นะคะ คือเพื่อนๆค่ะนะคะ อันนี้มันก็แล้วแต่เนาะความจำของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ การเรียนรู้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเรียนรู้ง่ายก็โชคดีไปบางคนอาจจะต้องนะคะ ทบทวนหลาย ๆ หลาย ๆ ครั้งหน่อยก็ว่ากันไปนะคะ แต่สำหรับแชมป์ผ่านแล้วค่ะเป็นที่เรียบร้อยเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าก็คือว่าตอนนี้เนี่ยขอพักก่อนแล้วต่อไปเนี่ยก็คือกะว่าจะเรียนต่อนะคะ เพื่อนๆก็ยังมีอีกหลายอึดนะจ๊ะนะก็จะพูดถึงเรื่องของงานแต่งนะคะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือเมื่อวานเนี่ยไม่ได้มีเวลาแบบว่ามานั่งอธิบายอะไรใดๆพอพอสอบเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆ ก็คือเราก็ไม่ได้มีเวลามานั่งถ่ายเยอะอะนะคะ ทั้งสอบ Anatomy ตอนเช้าแล้วก็สอบเอ่อนะคะ practice นะนวดอะตอนบ่ายเพื่อนๆค่ะ ก็คือ เอ่อเสร็จเรียบร้อยก็คือนั่นแหละแชมก็รีบนะคะ นั่งรถ Uber นะคะ จากมหาให้มารับจากมหาลัยแล้วไปส่งที่บ้านพ่อเชฟทอมก็คือเขาทำพิธีกันไปเรียบร้อยตอนเช้าก็แชมไม่ได้ไปร่วมกับเขาหรอกนะคะ แต่ก็คือเขาจดทะเบียนแบบเขาเรียกว่าอะไร Civil Partnership นะคะเพื่อนๆคือไม่ได้แต่งแบบสามีภรรยา นะคะ แต่ก็คือตามกฎหมายก็คือนะเหมือนกันอะไรประมาณนี้เพื่อนๆนะคะ กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของภาษีเกี่ยวกับเรื่องของอะไรพวกนี้นะคะ ก็หมายความว่ารับรองก็มีผู้หญิงเนี่ยก็สามารถมีสิทธิ์มีอะไรได้เหมือนกับภรรยานั่นแหละเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็เรื่องของเขาไปนะคะ แต่ว่าเราก็ถือว่าเราไปได้ร่วมนะคะ งานเลี้ยงฉลองก็คือญาติเยอะมากนะคะ ก็เป็นญาติที่สนิทสนิทกันเป็นการเลี้ยงภายในครอบครัวนะคะ เลี้ยงกันในบ้านไม่ได้จัดแบบว่าเวอร์วังอลังการนะ ก็ถือว่าดีอย่างนะคะ ก็มีคุณย่านะคะ แล้วก็เออ แม่เชฟทอมไม่ได้ไปร่วมนะคะ เพราะว่าแม่เชฟทอมเขาถือว่าเขาไม่ได้ นะ อย่างว่านะคะเพื่อนๆ ก็ทางฝั่งพ่อเชฟทอมครอบครัวเขาทุกคนมาหมด แล้วก็เพื่อนสนิทเขานะคะ ก็ ก็มีใครอีกเนาะทางฝั่งผู้หญิงก็มีเอ่อพ่อแม่เขาอะนะคะ เพื่อนๆขานั่นแหละก็ ก็ฉันไม่ได้อยู่นานเพื่อนๆก็คือนั่งไปไปพอไปถึงเนี่ยเชฟทอมก็นะคะมารอรับหน้าบ้านแล้วก็จัดอาหารมาให้แชมป์เพราะว่าเขาก็กินกันแล้วอะนะคะแชมป์ก็ไม่ได้ทักทายหมดทุกคนนะก็ say hello แบบว่าอย่างรวดเร็วนู่นนี่นั่นนะคะพอพอกินเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยนะออกี้เป็นที่แบบว่าน่าสนใจนะคะของทุกคนเลยทุกคนแบบว่าเฮ้ย เล่นกับออกี้อะไรแบบเนี้ยนะคะ น้องหมาใช่ไหมนะเพื่อนๆนะ ก็รู้สึกดีนะคะ ได้ติ๊กติ๊กติ๊กไปแล้ว แล้วเดี๋ยวทีนี้ก็มีงานแต่ง เออลูกพี่ลูกน้องเชฟทอมอีกในปีนี้เพื่อนๆ เยอะมากคือคือโล่งอกสุดๆนะคะ พอเรียนจบแล้วนะคะ อะไรแล้วมันโล่งอกนะ เพราะว่าถ้างั้นมันมันเหมือนมันมันมีอะไรมาอยู่ ขั้น ขั้นระหว่างความอึดอัดระหว่างกลางอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้ก็คือฉันกะว่าเดี๋ยวจะเอออยากจะเรียนขับรถนะคะ สอบใบขับขี่ให้ผ่านนะ เพราะว่าถ้าขับขับรถได้เวลาต่อไปฉันคิดว่าฉันอยากจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด ก็สามารถที่จะนะคะอยู่ต่างจังหวัดได้สบายๆ ถ้าอยู่ในลอนดอนอย่างเนี้ยบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย นะพื้นที่มันจำกัดนะ แต่นั่นคือ plan ต่อไปในอนาคต แล้วถ้าฉันจบเลเวลห้าแล้วอะไรแล้ว ก็คือเดี๋ยวต้องเรียนต่อไปนะคะ เอาเป็นว่าเราติดตามไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ คืออยากจะบอกว่า เรียนอะไรก็เรียนเรียนไปเถอะนะคะ นะ มีความรู้อยู่กับตัวกลัวอะไรค่ะ คนเรานะคะ เชื่อเหอะคนที่ ขยันนะคะหมั่นเรียนรู้มันมีช่องทางทำมาหากินอยู่แล้วจ้ะ นะจ๊ะส่วนคนถ้าไม่เรียนรู้ขี้เกียจก็ ก็แล้วแต่นะคะ ชีวิตใครชีวิตมันเพื่อนๆ โอเค เชฟทอมพาออกี้ออกไปเดินนะคะ ออกไปออกกำลังกายนะคะเขาก็จะพาน้องหมาเนี่ย ไปออกตอนเช้าก่อนไปทำงาน แล้วก็กลับมาก็พาไปแล้วเดี๋ยวตอนเนี้ยก็คือเออ ข้างบ้านหนูก็เลี้ยงหมาได้ยินนะ แต่หมาข้างบ้านเป็นหมาพันธุ์ อะไรนะลาบราดอร์เออ เพราะว่าข้างบ้านลูกสาวเขาอะ น้องลูกสาวยังเด็กๆอยู่เลยนะเขา เออเป็นออทิสติกอะนะคะ ก็คือต้องเลี้ยงหมาเพื่อเพื่อช่วยบำบัดได้อย่างหนึ่งบำบัดอากาศนะคะเพื่อนๆ โอเคไปละ ยาวละคลิปนี้ วันนี้โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ